สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่านกราฟไม่ออกทำอย่างไรดีนะครับ ก็มี 2 วิธีด้วยกันนะครับ คือในการแก้ไขปัญหานี้ในการแบบถ้าเราเป็นนักเทคนิคแล้วดูกราฟเนี่ยมองเทรนด์ไม่ออกเนี่ยมีทำอย่างไรกันดีนะครับ ก็วิธีแรกนะครับก็คือศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็พยายามหา pattern การแกว่งตัวหารูปแบบการแกว่งตัวให้ได้มากที่สุด เราจะมองกราฟเนี่ยมันจะได้เข้าใจกราฟได้มากขึ้นนะครับ ก็พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แต่ว่าถ้ายังมองไม่ออกอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรใช้วิธีที่2นะนั่นก็คือข้ามการเทรดนั้นออกไปนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็เป็นนะครับคือมองเทรนด์ไม่ออกเฮ้ยมันมองไม่ออกจริงๆนะครับ คือแบบเพราะว่าเทรนด์บางทีเนี่ยมัน pattern การแกว่งตัวของราคาบางทีเนี่ยอาจจะไม่เป็นรูปแบบตามตำราที่เราได้เคยศึกษามา หรือว่าที่เราประสบการณ์ที่เราเคยพบนะครับ ก็ต้องบอกว่ารูปแบบดังกล่าวนะไม่เป็นไรนะครับ ก็คือข้ามการเทรดนั้นไป รอจนกว่าจะเกิดสัญญาณที่มัน เราเห็นและชัดเจน ค่อยเข้าไปเทรด ค่อยเข้าไป action อะไรบางอย่างกับมันนะครับ อันไหนมองไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ สามารถข้ามการเทรดนั้นออกไปได้นะครับ อย่าไปฝืนมันเด็ดขาดนะครับ ถ้าฝืนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเกิดหายนะในการลงทุนเกิดขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆในการเทรดหุ้นหรือว่าดูกราฟนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ